ทุกอารมณ์
ครับผม ขีดเส้นใต้ครับผมเจ็บมาเยอะครับผม
ครับ
ตั้มมันนั้นเจ็บไปเยอะ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
เลเซอร์เจ็บมาเยอะครับหนังหน้าเนี่ย
เขาพูดถึงอกหักเจ็บอกหัก
เล่นตัวเอง
ทุกวันนี้ขีดเส้นใต้ชื่อใครรู้ไหม
ชื่อใคร
ชื่อหมอที่แม่งทำหน้าผมเนี่ย
เอาอ่ะ
ฮะ
เล่นตัวเองเลยทีเดียว
ตอนนี้ขายอะไรไม่ได้ ตอนนี้ขายหน้านะครับผมนะฮะตั้มก็
ขายหน้าครับผมตอนนี้
ดีใจดีใจ
อ่า
ครับ
เป็นไงบ้างครับโดม
ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
ครับ
นะ
มาครั้งที่สองแล้วแต่ก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเวลาเห็นคนร้องเพลงไปกับเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มีความสุขไปด้วยกันเพราะเราตั้งใจมามอบความสุขให้ทุกคนอยู่แล้วครับผม
ต่อไปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายคนไม่เคยได้ยินเราแบบนี้
อ่าฮะ
เออเป็นแบบว่าชิคกะชิคพี่แก้มถนัดชิคชิคป่ะ
ชิคชิคอ่ะอย่างนี้เหรอคะ
อ่า
เกลียดเสียงอ่านข้างหลังเนี่ย
บางทีฉันก็เกลียดตัวเองแหละ
วันนี้วันนี้เห็นจาก ผู้คนที่มาแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามาจาก
ครับ
ไหนใครมาจากกรุงเทพมหานครบ้าง
โอ
โอ้
เยอะมากเยอะมาก
ตาย
เยอะมาก ไหนใคร ยังไม่มีแฟนบ้าง
โอ้
โอ
เย้อะกว่าอีก
โอ
เยอะกว่า
อากาศอย่างนี้นะ
้ ใครยังไม่มีแฟนแต่มีสามีแล้วบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว
อุยต
นี่ไง
จำ
ครับผม
เขาไม่พูดเรื่องสามีกันที่นี่นะ
อ๋อไม่มี
เออ
คะ
เนาะมีแต่คนโสดเนาะ
ครับ
อากาศ
อืม
เออ
อากาศอย่างนี้ลมเย็นๆแบบนี้
ครับ
ฟังเพลงเพราะเพราะบ้างไม่เพราะบ้างจากพวกเราไปนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องได้คนข้างๆเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันไปก่อน
อ่าอ่า
เออ
คุย
พี่เว้นนานไปนะระหว่างได้คนข้างๆกับเป็นเพื่อนกันเนี่ย
เออ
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 ได้แบบว่าคุยกันไง
อ่า
อ่าได้โอเค
คุยกันนะครับเฮ้ยเพลงเพราะจังเลย
อ่า
ครับ
หันไปปุ๊บอ้าวคุณยาย
ฮะ
เฮ้ย
คุณยายสวัสดีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แซวเล่นเอาละ
ครับ
ชิคชิคยังไงชิค
ค่ะ
ชิคชิค
ชิคยังไง
ชิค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 อ่ะอ่ะ ตามพี่แก้มมา
อะไรของมันวะ
<laughs> เออเอาเลยดิ
มาเลยมา
ให้ดนตรีมาเถอะตั้ม นี่มาแล้ว
มา
เฮ้ย
เรามาโยกโยกกันบ้างนะ
อ่ะ
ขอมือ
คะ
ชิคชิค
ใครอยากเต้นเต้น
พร้อมกัน
อ้าว
สองมือปรบมือ
ตามได้
อ้าว
มา
เลย ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคำเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์แต่ที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
อีกรอบมา
ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตอนที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิม
ปาปา ปาปา ปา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  ปา ปาปา ปาปาปา
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้เธอล้อไปไหนก็ไม่มีอะไรให้บอก และเธอคิดถึงใคร
ปาปา
ปาปา ปาปา ปาปาฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งแต่ฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน จะขอไปคำไปฉันรู้ว่าฉัน
ไม่เอาไหนเลย
ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร เมื่อเราต้องผ่าน และนะ
เลยไม่แน่ใจ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแล้วหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึง ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแล้วหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึง คอยเธอกลับมา
เธอเจอเรานี้ก็ตัวต่อตัว หัวใจฉันมันหยุดตัวไม่รู้ไปไหนตอนไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าที่ดาว
แสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่า ก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ฟ้าสวยสวยอย่างนี้จะมีอีกไหมฉันไม่รู้ ใจที่รู้คืนนี้อยากอยู่ตรงนี้ไม่ขอไปไหน ให้คำคืน เธอบอกมาว่าแสงใจ ยังไม่อยากจะเช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยแค่นั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ขอมือน้อยแค่นั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
เหนื่อยกันหรือยัง
เอาอีกหรือเปล่า เสียงแค่นี้ไม่พอเอาอีกไหม วันนี้นะครับ พวกเราสี่โพดำ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมวันนี้ที่ ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเรา ทุกคนมาร้องเพลงตามพวกเรา ทุกคนมาโดดตามเรา หลายคนชูป้ายไฟให้ด้วยขอบคุณมากๆนะครับผม หลายคนเราไม่เคยรู้จักกันเลยหลายคนเพิ่งมาเจอพวกเราครั้งแรก ขอบคุณจริงๆครับผมแล้ววันนี้ ผมอยากให้ทุกคนช่วยร้อง โน้ตนี้ไปพร้อมๆกันให้หยุดเครื่องโรมาซ่าเขาใหญ่
คนมากมายต้องการจะอยู่ฉัน แต่สิ่งที่เขาหวังมันยังไม่ได้ในใจหวัง ถึงมือไม่พายเธอไม่เท่าเท่าไร นะ เธอคิดดูให้ดีเธอคิดว่าจะอยู่ฉันจะอยู่ฉันไม่ว่าจะเธอ แค่ไหนก็ไปเธ ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้ที่ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าฟัน รักเป็นเป็น ไปเธอฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไป รักเป็นเป็นเป็นไปเธอฝ่าไป เป็นเรื่องที่น่าอายที่ต้องกลายเป็นเกลียดฉัน เพราะที่ฉันคือสิ่งใดก็อยู่ที่ใครจะใช้มัน อยากให้ฉันพูดไปร้องไห้เธอ มา เธอคิดดูให้ดีเธอคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะโอ้ แค่ไหนจะไปเธอ ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไป รักเป็นเป็นเป็นไปเธอฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไป รักเป็นเป็นไปเธอฝ่าไป ลงลงแล้วก็ไม่แล้วสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไปเหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้ ไม่ว่าจะเช้า ไหนก็ไปเธอ ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้ให้ใจ เธอ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเธอ ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้ให้ใจ เธอ หนาวเพียงไหนเธอฝ่าฟันรักเป็นเป็นไปเธอฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไป รักเป็นเป็นเป็นไปเธอฝ่าไป
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยได้ป่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ยกมือขึ้นมาสูงๆครับผม
ยกมือชู love love หน่อย
สวยงามครับ
ขอบคุณมากครับผมสวยงามมาก หนึ่งสองสามเพลงหน่อยหนึ่งสองสาม
เฮ้ อ๋ออีกทีครับอีกทีครับอีกทีเขาบอกว่าเบาไป หนึ่งสองสามเฮ้ หนึ่งสองสาม เยี่ยมครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ